สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดพี่น้องเมื่อคืนนี่เป็นไดแน่ครับพี่น้องนะครับอ่าขอบตาดำอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดอ่ารอเบิงไลฟ์สดคอนเสิร์ตอ่าโตเกียวมิวสิกณประเทศฟินแลนด์เมื่อคืนนี่ครับพี่น้องนะครับ เป็นไดแน่ม่วนบ่ครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยว่าทำไมคนดูเยอะจังนะครับ แล้วก็มีต่างชาติมาดูด้วยนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยนะครับอ่าก็คือว่าจั่งซี้ครับพี่น้องนะครับ อยู่ประเทศฟินแลนด์นะครับพี่น้องอ่าทำไมมีต่างชาติมาดูด้วยนะครับ ก็เพราะว่าคนต่างชาติเนี่ยก็มีหมู่นะครับ มีหมู่เป็นคนไทยนะครับ เพิ่นก็เลยชวนกันมานะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อ่าในส่วนของอ่าคนไทยเนี่ยก็อยู่ฟินแลนด์เยอะเหมือนกันครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตเมื่อคืนเนี่ยคนก็เลยเยอะนะครับพี่น้องนะครับเพราะอย่างตีเพราะว่า FC ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีทุกประเทศครับพี่น้องนะครับอ่า FC โตเกียวมิวสิกมีทุกประเทศนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี่หลายคนหลายท่านก็อ่าสงสัยว่าก็กลัวว่าจะไม่มีคนไปดูหรือไม่นะครับ พี่น้องที่ไหนได้ครับ มีคนเบิงเต็มฮอครับพี่น้องนะครับเมื่อคืนนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับถือว่าไปทัวร์ยุโรปครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนี่ผู้จัดบอกแบบซี่ครับพี่น้องไปฟังบางช่วงบางตอนกันก่อนครับ
บ้าน
นานเห็นบ่ล่ะ
อาจจะได้กลับมาอีกนะ
นาน
คนเรียกร้องมากตอนนี้ดังยุโรปยุโรปใครบ้างรู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อืม
ดัง
ขอบตาดำก็ยอมเขาบอก
ใช่แล้ว
อืม
อาจจะไม่ถึงปีหน้านะผู้ใหญ่บ้าน
นานเห็นบ่ล่ะ
อาจจะได้กลับมาอีกนะ
นาน
คนเรียกร้องมากตอนนี้ดังยุโรปยุโรปใครบ้างรู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อืม
ดัง
ขอบตาดำก็ยอมเขาบอก
ใช่แล้ว
นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ผู้จัดคอนเฟิร์มเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ คืออย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อาจจะได้กลับไปอีกครับพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้ต้องเบิ่งอ่าคิวงานของเมืองไทยก่อนครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าคิวงานค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยอยู่เมืองไทยตอนนี้ก็เยอะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็คิวงานต่างประเทศพร้อมเอาพี่น้องนะครับเกิดหยังขึ้นครับถ้าผู้จัดคอนเฟิร์มแบบนี้ไปอีกแน่นอนครับ แล้วก็ล่าสุดเมื่อนี้ครับพี่น้องกำลังเดินทางไปประเทศเยอรมันนะครับคอนเสิร์ตต่อครับพี่น้องนะครับบอบบี้ก็โพสต์แบบสี่บอกว่าหนาวก็อดเอาเด้อเดินทางไปสนามบิน ไปแสดงต่อที่ประเทศเยอรมัน เมืองมิวนิกซันพี่น้องนะครับป้าดพี่น้องนะครับอ่าคอนเสิร์ตนี้ครับก็จะมีอินฟูหลายๆท่านนะครับ ไปรอชมครับอ่าเช่นที่เรารู้จักกันดีคือ Lady พรทิพย์ครับไปแน่นอนครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้เรากำลังหาทางแล้วก็อ่าลางานเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอินฟูหลายๆคนนะครับที่ ไปรอชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับพี่น้อง บางคนบางคนบางท่านถามมาเรื่องเพื่อนบอสบิ๊กนะครับที่เรียนด้วยกันคือหล่อแท้สั่นพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องอันนี้หนุ่มอ๋องเนี่ยก็ไปหาข้อมูลมาเรามีเฟซอยู่ครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากติดตามเราหรือว่าอย่างไรก็เข้าไปที่เพจของผู้ใหญ่บ้านไว้ครับพี่น้องที่เราถ่ายรูปด้วยกันแล้วเพิ่นแฮชแท็กในส่วนของเฟซอ่าหมู่เราไว้ครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องอันนี้ ถามอีกว่ามีแฟนหรือยังอันนี้หนุ่มอ๋องก็บ่รู้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ต้องไปถามบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ หรือว่าแท็กไปถามส่วนตัวเด้อพี่น้องนะครับ อยู่ในเอ่อเพจในอ่าเฟซที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลงไว้ครับพี่น้องนะครับ จะมีอ่า เพจของอ่าหมู่ของอ่าผู้ใหญ่บ้านอยู่กับพี่น้องนะครับ ที่รอๆนะพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็รอเบิ่งคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องนะครับ สบายใจได้ครับ ผู้ใหญ่บ้านได้ไปอีกแน่นอนครับพี่น้องนะครับอ่าคลิปนี้หนุ่มอ๋องได้เอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารมาบอกมาเล่า เดี๋ยวมาบอกอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ